สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแกล้งยูยะนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ยูยะมันร้องไห้จริงเว้ยคือแกล้งแรงมากคือแบบผมรู้สึกผิดจัดนะครับจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมแล้วก็เพื่อนผมให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเราจะไม่พูดเยอะนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลย
ฮัลโหลโจโจ้
ได้ยังไงวะ
ฮะ
กูเครียดอะไรอะ
เป็นไร
หลายเรื่องแหละ
เอ้า
เออกูจะมาแบบยังไงเดี๋ยววะกูประมาณไม่รู้ว่ากูจะเลิกทำคลิปแล้วนะ
อะไรอ่ะ เอ้าเราชอบมึงอ่ะ
ช่องกูก็น่าจะปล่อยอะไม่น่าจะได้ทำต่ออะ
เอ้าไอ้เหี้ยเกิน
กูว่าแบบจะขายไอดีเกมทิ้งเงี้ยเราก็แบบไปสร้างเฟซใหม่แบบอยู่กับคนในแบบชีวิตจริงอะก็เข้าใจปะกูแบบจะกลับไปตั้งใจเรียนละ
แล้วแล้วพวกกูอะคนแบบคนในออนไลน์อ่ะ
กูก็ไม่รู้ดีกูก็อยากให้พวกมึงแบบลืมกูไปเงี้ย
มึงแบบ <laughs> มึงเกินไปพอเนี่ย
กูจำเป็นจริงๆไงเหี้ยกูก็ไม่อยากไปไหนหรอกกูก็คงอาจจะแบบขายคอมด้วยเงี้ยแต่ช่องกูจะไม่ขายนะถ้ามึงคิดถึงอะไรมึงก็มาดูช่องกูได้
คือแบบ ไม่ไม่ ไม่ไม่นะคือแบบ คือกูรู้จักมึงมาแบบสามปีสี่ปีอย่างเงี้ยมึงจะทิ้งกูไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ทิ้งไงแต่กูแบบ
แล้วถ้ามึงสมัครไม่ไม่ถ้ามึง
แต่กูแบบมีความจำเป็นจริงๆอ่ะ
มันก็แต่ถ้ามึงสมัครเฟซใหม่มึง add กูมานะ
กูว่าคงไม่ได้หรอ
ทำไมอ่ะ
กูว่ากูจะรับแต่คนรู้จักอะไรเงี้ยคนที่แบบเจอแบบเจอกันในชีวิตจริงเลยอะ
แล้วคือแบบมึงจะลอยแพพวกกูเหรอ
ก็ไม่แม่กูก็แบบจะไปใช้ชีวิตจริงของกูแล้วเพราะว่ากูอยู่อยู่แบบโลกออนไลน์แบบนี้มาหลายปีแล้วอ่ะกูแบบ
ไม่ใช่มึง
รู้สึกว่ากูแย่มากเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงบอกว่ามึงไม่ได้ลอยแพเพราะกูแต่มึงทำอย่างนี้มึงก็แบบ มึงเข้าใจว่าแบบเท่ากับลอยแพไหมอ่ะ
กูก็ไม่อยากทำเปล่าวะแต่กูมีเหตุจำเป็นจริงๆอะทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียนอย่างนู้นอย่างนี้อะ
ถ้ารู้ว่ามันจำเป็นแล้วทำไมมึงแบบรับ add กูไม่ได้วะ
ไม่ไงกูก็ขอแบบขอไปใช้ชีวิตจริงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นมากูก็คงแบบกูคงทักหามึงแหละงั้นมึงว่างคุยในเกมปะล่ะมึงเล่นเกมกับกูครั้งสุดท้ายก็ได้มึงว่างไหมล่ะ
ได้
โอเค
กูเล่นด้วยก็ได้ อืมเข้าเกมเลย
โอเคโอเคเข้าเกมเข้าเกม
โอเคเจอกันในเกม
เดี๋ยวขอแบบบีบน้ำตาอะไรเงี้ยคลิปนี้อาจจะดูเศร้าหน่อยก็ขออภัยด้วยเนาะได้ยินกูไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเค เล่นหมดเลยอ่ะ
ธรรมดาแหละ
โอเคจะลงไหนก็แล้วแต่มึงนะกูน่าเบื่อว่ะช่วงนี้กูเครียด
งั้นก็ไป ลงสีไหม
แล้วแต่มึงเลย
โอเคมึงเหี้ยมึงเกิน
กูคงต้องบอกลาเพื่อนทุกคนไหนอ่ะ
อะไรนะ
กูคงต้องบอกลาเพื่อนทุกคนอะ
กูว่ามึงพาโดดดีกว่า
ลงนี่ลงที่เดิมก็ได้ที่เราชอบลงกันอะ
ก็ลงบ่อยนะเวลาทำคลิปอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไงมันก็แบบคงแบบไม่มีกูทำด้วยแล้วนะ
กูไม่อยากให้มึงไปว่ะ
กูก็ไม่อยากไปไงแต่กูแบบจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้ยอยากกู
เพื่อนมันก็มีเยอะแยะขาดกูไปคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
แต่กูก็อยู่กับมึงมาตลอดไหมอ่ะ
ไม่ไงมันก็ไม่ตลอดไหมอะช่วงที่เราทำคลิปแค่นั้นแหละที่เราได้อยู่ด้วยกันอะ
มันก็ มันก็ตลอดอ่ะอยู่ๆมึงก็จะมาทิ้งกูแบบนี้หรอ
กูไม่ได้ทิ้งแต่กูมีเหตุจำเป็นจริงๆ
กูก็รู้ว่ามันจำเป็นไอ้เหี้ยแล้วพวกกูอ่ะแล้วกูอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีแบบอะไรขึ้นมาเดี๋ยวกูแบบอาจจะทักเฟซมึงมาเงี้ยกูขอแบบ
อะไรถ้ามันดีอ่ะแล้วถ้ามันดีอ่ะ
กูอาจจะแบบไม่ได้กลับมาเลยนะเว้ย
กูเหี้ยกูไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไรวะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเข้าใจอะ
แต่กูก็แบบกูไม่อยากให้มึงไปอ่ะมึงเข้าใจกูปะ
กูก็ไม่ได้ไปไหนไหม <laughs> กูก็แบบ
แต่แต่แบบถึงมึงไม่ไปไหนแต่แบบมันก็ไม่มีมึงอ่ะมึงเข้าใจไหม
กูแค่แบบไปหาประสบการณ์ในชีวิตจริงเองกูก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
แต่มันก็ไม่มีกูอ่ะ
เกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายเลยนะเว้ยที่กูได้เล่นเกมนะกูอาจจะแบบขายคอมเงี้ยแล้วแบบ
อืม
เอาเงินนี้แบบไปตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย
กูจะเล่นเกมนี้ให้ดีที่สุดแล้วกัน
ไม่หรอกมึงก็เล่นขำๆก็ได้กูก็ไม่ได้อะไรหรอกกูแค่แบบอยากเล่นเกมกับมึงเฉยๆเกมนะ
มันไม่ขำเว้ยคือไอ้เหี้ย มึงแบบมึงทิ้งกูอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งมันก็ยังมีพวกไอ้เกตไอ้ตั้มไอ้เสอะไรพวกนี้อยู่อะ
มันก็ไม่ใช่มึงไหมถาม
ไม่อะไร
มันไม่มีใครมาแทนกันได้หรอก
ผู้หญิงไงเออได้คุยกับผู้หญิงแก้เหงาอะไรเงี้ย
ไม่ผู้หญิงก็คือผู้หญิงไหมเพื่อนก็คือเพื่อนปะ
กูก็แบบไม่อยากพูดเลยนะแต่กูแบบแต่กูต้องไปจริงๆว่ะเหี้ยกูก็ไม่อยากไปหรอกนะเว้ยกูก็อยากอยู่แบบนี้เป็นนานๆละ
มึงก็ไม่ต้องไปดิ
ก็บอกว่ากูไม่เหตุจำเป็นไง
มึงก็ต้องอยู่กับกูก่อน
กูก็ยังไม่ได้ไปตอนนี้ไหมกูก็คงแบบ
ไปตอนนี้หรือ
ต้องขายคอมอะไรเงี้ย
แบบมึง ไม่ไม่คือแบบมึงจะไปตอนนี้หรือมึงจะไปตอนไหนคือยังไงมึงก็ต้องไปอ่ะ
ก็ใช่ไงกูเลยมาบอกลามึงไงว่ากูแบบเออกูกับมึงอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วกูจะไปแล้วนะกูจะออกจากโลกออนไลน์แล้วนะ
เกมนี้ ไม่ไม่คือเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายเหรอ
กูอาจจะไปเป็นแบบมีชีวิตใหม่อย่างเงี้ย
เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายเหรอ
อืมกูเดี๋ยวกูก็จะขายรหัสเนี้ยละ
แต่ถ้ากูไม่เล่นนี่คือมันก็จะไม่สุดท้ายไหมถ้ากูไม่เล่นอ่ะมันจะไม่ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายปะ
ก็สุดท้ายเหมือนกันแหละมันสุดท้ายสำหรับกูอะ
แต่กูยังไม่ได้เล่นเลยนะถ้ากูออกอะ
ก็คงต้องเกมก่อนอะเป็นเกมสุดท้ายอะถ้าเกมนี้มึงไม่เล่นก็มึงก็ไม่ได้เล่นกับกูอีกตลอดไปอะ
มึงน่ะเห็นปะแล้วมึงบอกว่าอะไร เผื่อแบบจะได้กลับมาแล้วมึงบอกว่าตลอดไป
ก็อาจจะได้กลับมาไง มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมากูก็คงแบบอาจจะกลับมาเงี้ย
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าตลอดไป
ไม่ถ้าเกิดว่าแบบมึงเข้าใจไหมอารมณ์มึงก็แล้วแต่มึงเลยไอ้เหี้ยกูแต่กูต้องไปไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วแบบมึงเคยรักพวกกูไหมอะ
มันก็ต้องรักอยู่แล้วป่ะเพื่อนไอ้เหี้ยกูขอได้ไหมกูขอเรื่องเดียวลืมกูไปเถอะ
โหยเหี้ยมึง กูลืมมึงไม่ได้หรอก
มันก็ต้องมีพบมันก็ต้องมีจากไปอ่ะกูก็คงมากับมึงได้แค่นี้แหละกูขออย่างเดียวได้ปะอย่าเสียใจได้ปะถ้ากูจากไป
กูทำไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
กูก็คงแบบหายไปเงียบๆกูขอเวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี้ยแล้วกูแบบ
กูจะทักไปหา กูจะทักไปหามึงทุกวันเลย
มันก็เปล่าประโยชน์เพื่อน
มึงต้องตอบแชทกูทุกครั้งที่กูทักไป
กูมีหลายเรื่องไอ้เหี้ยที่กูแบบต้องจากไอ้เหี้ย
มึงแล้วมึงแบบรีบเคลียร์รีบมาไม่ได้หรอวะ
ไม่หรอกเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวกูแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยเหนื่อยกับชีวิตตัวเองว่ะ
ไม่อยากเล่นหรอวะ
กูวิ่งไปตายแล้วไอ้เหี้ยเกมสุดท้ายแล้วนะเพื่อน แล้วเจอกัน
ดีดีดี ไม่เอา อืม อยู่วะ
หึอยู่อยู่
คือมึงแบบจะไปจริงเหรอวะ
แล้วกูจะโกหกมึงไปทำเพื่ออะไรวะ
มึงไม่แบบมึงไม่ได้อัดคลิปแกล้งกูใช่ปะ
แล้วกูจะอัดทำไม
มึงแบบแกล้งบอกว่าแบบอัดคลิปแกล้งกูไม่ได้เหรอวะ
ถ้ากูไม่ได้ทำอ่ะ
มึงจะไปจริงๆเหรอ
ก็คงงั้นแหละอ่ะตัวเนี้ยกูก็เบื่อเกมละกูว่าจะขายคอมแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย
มึงอยู่กับ มึงอยู่กับ ได้หรอมึงอยู่กับกูก่อนไม่ได้เหรอ
ก็ได้นะประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะแต่กูก็ต้องไปแล้ว
ยี่สิบปีสามสิบปีไม่ได้เหรอวะแบบมึงอยู่กับกูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแบบกูก็อยาก
ถ้าเกมนี้ดับคือกูกับมึงก็มันก็ต้องจากกันอยู่แล้วไหมนี่เพราะมันก็ต้องไม่จากไหมอะกูแบบกูแบบจะต้องไปไหมอะโอเคเพื่อนเดี๋ยวกูไปแล้วเหี้ยกูจะไปนอนแล้ว
ไม่เอา มึงจะไปไหน
มันดึกแล้วกูจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอามึงต้องอยู่กับกูก่อนดิวะ
อยู่อะไรแล้วมึงจะงอแงอะไรเป็นเด็กเหรอมึงก็โตแล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่มึงจะไปไหมอะอยู่กับกู
คือเอาตรงๆนะมึงไม่เคยเห็นแม้แต่เงากูอะ
แล้วกูรักมึงไหมอะกูก็รักมึงแบบเพื่อนไหมอะ
คือมึงไม่แบบไม่เคยเห็นแม้แต่เงากูมึงแบบมึงไม่ต้องเสียใจหรอกจริงๆอะ
แล้วคือแบบมึงจะมาทิ้งกูไป
กูไม่ได้ทิ้งคือมึงจะพูดไงกูต้องไปอยู่ละ โอเคเพื่อนกูจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอากูไม่ให้ไป มึงอยู่กับกูก่อน
อะไร
มึงอยู่กับกูก่อนดิ
กูกูไปแล้วไอ้เหี้ยโชคดีเพื่อนเจอกันเจอกัน
อะไร ไม่เอา
ไอ้เหี้ยสงสารมันว่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเฉลยมันดีกว่า โอเค ผมไม่สงสารเพื่อนผมว่ะเหี้ย เป็นหนึ่งฮัลโหล
มึงอยู่กับกูก่อน
กูแกล้งมึงเพื่อนกูอัดคลิปแกล้งมึงเนี่ยกูอัดคลิปแกล้งมึงไปไปเดี๋ยวไปง้อกัน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูไปง้อหลังไมค์ดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอไปปลอบยายาก่อนหรือไปง้อนั่นเองบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคน